จอมพระเมืองเก่า เล่าลือปราสาทหิน ถิ่นงามวัฒนธรรม ล้ำเลิศ ผ้าไหม สะอาดใสลำน้ำชี เกษตรอินทรีย์เป็นเลิศ ที่ว่าการอำเภอจอมพระ ถือเป็นศูนย์กลางหน่วยงานราชการ ในอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ โดยเป็นที่รวบรวมศูนย์ราชการ ไว้ในพื้นที่รอบที่ว่าการอำเภอจอมพระอย่างครบครัน เช่น สำนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์ สาขาจอมพระ สำนักงานเทศบาลตำบลจอมพระ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจอมพระ สำนักงานเกษตรอำเภอจอมพระ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจอมพระ สถานีตำรวจภูธรจอมพระ องค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ โรงพยาบาลจอมพระ และในรอบรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร ยังมีธนาคาร รัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา ร้านสะดวกซื้อ สนามกีฬา ทั้งยังเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมสำหรับทุกเพศทุกวัย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนอย่างครบวงจร
ที่ทำการปกครองอำเภอจอมพระนะครับ เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญในการให้บริการประชาชน โดยเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน ในการให้บริการหน่วยงานของรัฐไปสู่พี่น้องประชาชน เรามีเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐาน บริการของอำเภอเพื่อส่งมอบประสบการณ์ การรับบริการจากภาครัฐที่สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่ายในรูปแบบของ One Stop Service ให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกและมีความสุขในการติดต่อราชการมากที่สุด
ที่ทำการปกครองอำเภอจอมพระ มีการออกแบบอาคาร หรือสถานที่ให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยกเพศ อายุหรือความแตกต่างทางกายภาพ จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ระหว่างรอรับบริการหรือรอญาติ มีการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการ และปัญหาในการให้บริการ กลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ให้บริการ เพื่อนำมาออกแบบการให้บริการและแก้ไขปัญหาการให้บริการ ให้เป็นไปตามความต้องการ และความคาดหวังของผู้รับบริการ โดยทางที่ทำการปกครองอำเภอจอมพระ ได้ดำเนินการสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการตั้งแต่เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันเจ็ดสิบ ราย ดังนี้ มีการประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแผนบริหารความต่อเนื่อง บี ซี พี ให้แก่ประชาชนผู้รับบริการทราบ เพื่อทำให้ประชาชนผู้รับบริการ ทราบถึงความต่อเนื่องของงานบริการ ทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน ตลอดจนสร้างความเข้าใจ และสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ เปิดรับฟังความเห็นจากบุคลากรภายในอำเภอ และประชาชน ผู้รับบริการผ่านทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ การติดตามความเห็นของผู้รับบริการจากช่องทางโซเชียลมีเดียได้แก่ Facebook Fanpage เพจรีวิว Google ไลน์ โอ เอ ตู้แสดงความเห็นผู้รับบริการ การสะท้อนการให้บริการจากผู้รับบริการต่อเจ้าหน้าที่ การสังเกตพฤติกรรมของผู้รับบริการ มีการประชุมนำผลจากการติดตามมาปรับปรุงกระบวนการให้บริการ นำผลจากการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง และการให้บริการได้ถูกต้อง รวดเร็ว ดียิ่งขึ้น อำนวยความสะดวกยิ่งขึ้น กรณีเกิดข้อร้องเรียนในการให้บริการที่ทำการปกครองอำเภอจอมพระ มีการจัดการข้อร้องเรียนในการให้บริการ นำข้อร้องเรียนและปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการให้บริการมากำหนดแนวทางการให้บริการ พัฒนา Service Mind ของผู้ให้บริการ ปฏิบัติงานตามคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ใส่ใจการบริการและการทำงานของบุคลากร และมีการจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการในช่วงที่มีผู้รับบริการเข้ามาใช้บริการมาก ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรภายใน ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงานและการปรับปรุงงาน รวมถึงการร่วมกันทบทวนระบบงานเพื่อออกแบบงานใหม่ สร้างนวัตกรรมในการให้บริการโดยประชุมเจ้าหน้าที่และบุคลากรประจำเดือน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางราชการและให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการให้บริการ เอกสารประกอบการให้บริการที่ถูกต้อง นอกจากการพัฒนาตัวบุคลากรแล้ว ที่ทำการปกครองอำเภอจอมพระยังเห็นความสำคัญของการมีสภาพแวดล้อมที่ดีในที่ทำงาน ให้เปิดกว้าง หลากหลาย เท่าเทียม สร้างขวัญกำลังใจ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองจากตนเอง และรณรงค์ให้บุคลากรเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อกระตุ้นการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้มีการพัฒนาศักยภาพในการทำงานดีมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกระดับ
ที่ทำการปกครองอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์มีความมุ่งมั่นทุ่มเทที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในทุกระดับ เพื่อให้บริการบริการของประชาชนมีความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย และสอดคล้องกับค่านิยมบำบัดทุกข์บำรุงสุข มีบุคลากรที่พร้อมปฏิบัติงานตลอดเวลา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ